สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กตาสิพามาเบิ่งวิธีการงัดคาล้อนะคะ งัดคาล้อจ้า พอดีอั่นยางเพิ่นรั่วเนาะ เฮาให้เพิ่นยกล้อลอยแล้วก็คัดไม้ไว้ข้างหนึ่งพี่น้อง มันก็จะลอยขึ้นแล้วบัดนี้ ช่างเพิ่นก็บีบยางลงแล้วนะจ้า เฮาสิมางัดคาล้อนี่ล่ะจ้า เหล็กงัดยางคู่ใจของช่าง เออ สองอันนี่พี่น้อง บ่มีขายเด้อจ้านี่ เหล็กงัดยางนี้ประดิษฐ์ขึ้นเองนะคะ ทำเอง ค่อยๆงัดพี่น้องตัวหนึ่งก็คัดไว้ มุมก็อาจสิบ่ถนัดปานใดเนาะจ้า เพราะว่ารถเพิ่นจอดอยู่มุมแคบเนาะ แต่ช่างก็ได้แหย่กันอยู่จ้า อ่า หมุนหมุนหมุนพี่น้องหมุน เหลือมุมนี้นะจ้า คอยงัดคือเก่าจะแหย่เหล็กงัดยางลงไปพี่น้อง อย่าเอาทางแหลมลงนะจ้า เอาทางทู่ๆเด้อ เหล็กงัดยางสิมีสองทาง ทางหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดแหลมๆไว้ ทางหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดทู่ๆไว้จ้า เพราะเป็นหยังค่อยบ่ให้เอาทางแหลมลงไป มันสิไปถืกยางในเพิ่นรั่วอีกพี่น้อง โอกาสพลาดได้จ้า อ่า ช่างของเราก็งัดออกมาจ้า ใช้มือเดียวพู้นแหล้ว อันนี้คือคนที่เขาชำนาญแล้วเด้อจ้าเด้อ อันนี้แม่ตุ๊กตาก็เฮ็ดแบบมือเดียวบ่ได้คือกัน แม่ตุ๊กตาได้ใช้สองมือจ้า หลังจากนี้เพิ่นก็สิทำการดึงยางในออกมาพี่น้อง แล้วก็สิปะยางเนาะ วิธีดึงก็คือใช้ไม้พี่น้อง ไม้สี่เหลี่ยมเด้อจ้าเด้อ เตรียมไว้เลย ใส่กุญแจเลื่อนจ้า หมุนหมุนหมุนแล้วก็คีบกึบแล้วก็หักปั๊บขึ้นมา เออ ยางมันจะกว้างขึ้นเห็นบ่พี่น้อง ไอ้เส้นน้อยๆจั่งซี้ใส่สองตัวก็ได้จ้า ใส่ไม้สองตัว เว้าไทยข้อยก็บ่ถนัดเนาะ เว้าภาษาอีสานบ้านเรานี่แหละเนาะ นี่ เห็นบ่จ้า สองตัวเลยเด้อนี่ เพิ่นก็สิทำการแสดงเด้อบัดนี้ ทำการดึงยาง ไอ้ อย่าฟ้าวไปยุ่งกับจุกเด้อจ้า แต่ว่าแหย่ลงไปก่อน แหย่จุกลงไปไว้ หมุนจุกลงไปข้างล่างเนาะ จุกยางนั่นแหม แล้วเราก็มาดึงยางในเทิงๆ มันสิออกง่ายพี่น้อง ออกง่ายกว่าเราดึงข้างล่างเด้อจ้า นี่ค่อยๆค่อยๆเห็นยังเห็นยัง นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ลึงพี่น้อง นี่คอยดึงออกมาจ้ะ หมุนบัดนี้พี่น้องหมุน เพราะว่าเฮาสิเอาไม้ตรงนี้ออกเห็นบ่จ้ะ เอาออกนะคะบ่ซั้นยางมันออกบ่ได้พี่น้องมันคาอยู่ ต้องเอาไม้ออกก่อนจ้า ไปคัดอีกฝั่งหนึ่งจ้ะให้มันอ้าขึ้นเพื่อที่เฮาสิดึงยางง่ายๆจ้ะ นี่ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว กดจุกลงไปแล้วก็ดึงออกมาบัดนี้พี่น้อง ฝั่งหนึ่งมันก็คาไม้คือกันเด้อจ้ะต้องเอาไม้ออกอีกเด้อบ่ซั้นก็ยางบ่หลุดจ้ะ เห็นบ่นั่นเพิ่นเอาไม้ออกออกบ่บ่ออก ต้องหมุนขึ้นพี่น้อง เฮาเอาไม้คัดไว้เพื่อหยังเพื่อว่าให้ยางมันอ้าออกเนาะพี่น้องเนาะสิได้ดึงยางออกง่ายๆจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาไม้ออกแล้วสิดึงยางออกมาเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้ะบ๊ายบาย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า